ทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาลงดันกับออสตินนะครับเก็บเงินม่วงเพื่อที่จะไปทำอะไรนะ
รับผลแล้วจะมีผลมาก็ถามว่า
อัพผล อ๋อ อัพผลถาวรมังกรใช่ป่ะ โอ้ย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 โอ้โห อันตรายนะเนี่ย
พอแรกผม
อันตรายสุดๆเลย โดนไปนะครับ เรียบร้อยสองตัว ไปเกาะนู้นกัน เอาเงินม่วงนะ ลงสักสามดัน
อีก
สี่ดันเหรอ สามพันห้านะ โอเค มา นี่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 เก็บไป เก็บไปครับ วันปีใหม่ครับ วันที่หนึ่งนะ มาเก็บเงินม่วงกัน นี่ โดน <laughs> โดนมันต่อยใส่เรา
ตาย
ใครตาย ทำไมอ่ะ
เอาว่าเวลายังนับอยู่เลย
ทำไมตินตุยอ่ะ
โดนแบบ
อ๋อ โดนในอยู่อยู่ในแมกมาเหรอ โอ้ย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 
ตายไปแป๊บนึง
โอเค โอเค เดี๋ยวเราต้องออกแล้วฮะ ออกไปหาตินไง แล้วก็เอาใหม่ ตีเข้าไป ตีเด็กน้อย
เก็บโมเมนต์
ไปต่อก็ได้ เดี๋ยวเก็บคนเดียวเลยก่อนนี้ ไป ขึ้นไป ขึ้นไป จัดไปครับ คนเดียวก็ได้ โอ้ โดนไฟดูด ไฟดูด โอ้โห ดูดเราเหรอ เรียบร้อยครับ โอ้โห ระเบิด ระเบิด ระเบิดใส่อ๋อ โอ้มันดูดแต่มันดูดเรา มันดูดเรา ดูดทำไม ดูดทำไม เก็บมัดปัดมังกรก็ไม่ได้นะ นานมาก เออ โอเค ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป ไอ้เคียวก็ไม่ได้ เราไม่ใช่ เราไม่ได้ใช้สายดาบ ตีเข้าไป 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 ปัดมังกรระเบิด ตีเข้าไป ตีเข้าไป โอ้ยมันดูด มันดูด อือหือ โดนระเบิดเข้าไปเด้ เลือด เลือดเยอะเลยไหม เลือดเยอะใช่ไหม ต่อยไปด้วยครับ ดูดไปด้วยครับ ดูดพลังไปด้วยในตัว ยังยังอยู่อีกโคตรโหดเลยครับอึดจัดๆเลย ผู้มีชื่อเนี่ยอึดมาก อึ ตัวละครไอ้นี่ไงตัวรองบอส บอสของเกาะมาลงน้ำ วิ่งไปครับ เฮ้ยไปผิดเกาะโอ้โห โหดร้าย หันหน้าก่อน หันหน้ามาถ่ายรูป โอเค ถ่ายรูปทีหนึ่ง โอเคไปกันต่อครับ เวลามันเหลือยืนถ่ายรูปกันนิดนึง ดาบุกอย่างโหดเลยสวยมาก วิ่งไปเกาะสุดท้ายฮะ จะไหวกับบอสหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับพ่อ
โอ้ย มาดิมา จุกจุกจุกต่อยจุกต่อยโอ้โหบอสเหรอ บอสมาแล้วเหรอเกิดไวจังเลย
พ่อจะนะ
กดเข้าไปครับ ชาร์จ ชาร์จยิงชาร์จยิง ต่อยบอส เล่นเล่นบอสไปซะ ได้น้อยมากครับ การโจมตีเราน้อยมาก โดนไปดิโดนไปดิ เล่นบอสเล่นบอส โอ้ยระเบิดไฟระเบิดไฟ
ระเบิด ตา ไม่เจ็บใจไม่ตายเลยนะแปดแสนเก้าแสน เงิน
ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยอยู่คนเดียวเลยเนี่ยต่อยอยู่คนเดียวเลย ปล่อยให้บอสตุยครับปล่อยลงทะเลไปเลย
ใช่เหรอพี่ถ้าปล่อยลงทะเลมันจะ
จะลงทะเลไหมเนี่ย
ถ้ามันลงทะเลมันก็ไม่ตายนะ
เกิดใหม่ใช่
เกิดใหม่ที่ใหม่นะ เกิดใหม่ไม่ใช่ที่เดิม
รัดเข้าไปรัดเข้าไป
ห้านาที สองวิ สาม สอง หนึ่ง
ยังยังใจเย็น บอสจะไม่ตุยเลย เรียบร้อยครับ เก็บบอสไปแล้วฮะเหลืออีกหนึ่งฮะ
ไปหา
ฟัดเข้าไปฟัดเข้าไปบอสตายแล้ว เจ อ่า โหกลับมาเกิดสกายเลย ลืม save ต้อง warp ไปแล้วล่ะ ยังโหด ประตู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  portal portal อ่ะ
พ่อพ่อถ้าพ่อแปลงร่างอยู่มันจะไม่ได้นะ
อ้าวลืม เปิดไปใหม่ครับไปหา portal โอเค warp ไปที่แลบ
เรา วาไม่ใช่เหรอ
อ้าว นี่มันแลบบน แลบทำเผ่า
นั่น นั่นที่ทำเผา ปีหนึ่ง
ออกตรงไหนอ่ะ เออ ใครตีกับใครอยู่ไม่รู้
เอาค่ะเล่น
เหรอ ตรงนี้ห้ามตีกันปะ
หืม
ตีกันได้ปะตรงเนี้ย
ได้เลย
ซื้อยัง เราเปลี่ยนผล
แข็งปะ
น้ำแข็งเหรอ
ไปปะ
ไฟเหรอ อ่าไฟไฟไฟง่ายกว่า อืม
ไปไปไป ไป
เดี๋ยวผลพายอยู่ไหนอะวอบุดด้าอยู่นี่ ไหนไหนไหนอยู่ไหนโอเค มาแล้ว อ่ะวันนี้ไว้เท่านี้กับคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บกันไปเรื่อยๆนะ ใครยังไม่เก็บมามาขอเก็บด้วยกันได้นะไปบ๊ายบายฮะ